วิษณุยัน ลงพื้นที่ไม่เกี่ยวกับการเตรียมตัวการเลือกตั้งสมัยหน้านายวิษณุกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้ย้ำในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าให้รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเตรียมการเลือกตั้ง ตอนนี้มีสถานการณ์น้ำท่วม หากใครพูดถึงการเลือกตั้งถือว่าแปลก อีกทั้งนำเสียงสะท้อนของผู้ปฏิบัติงาน สสในพื้นที่ไปยังรัฐบาล พร้อมกันนี้ได้ให้กำลังใจข้าราชการ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสถานการณ์โควิด-19 และสถานการณ์น้ำท่วม